สวัสดีครับผมช่างใหม่โมบายไลฟ์นะครับเดี๋ยววันนี้จะมาดู เครื่องเจ้าตัว TCM246 นะครับตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูปุ่มต่างๆกันเลยนะครับตัวนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดแล้วก็สวิตช์เปิดปิดเครื่องแล้วก็สวิตช์เปิดเสียงปิดเสียงนะครับตัวนี้ นะครับ เปิดมาดูนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดแสงก่อนนะครับปิดไฟหน้าจอนะครับถ้าอย่างนั้นแสงมันจะจ้าเกินนะครับ ผมขอปิดแสงก่อนนะครับ เห็นไหมมาดูด้านข้างกันก่อนนะครับผม ตัวนี้เป็นปุ่ม PTT นะครับใช้สำหรับกดส่งนะครับ เห็นไหมครับ ตัวที่2เป็นตัวโมนินะครับปุ่มนี้นะครับ กดไม่ต้องค้างกด1ครั้งมันจะเป็นเปิดไฟหน้าจอนะครับเปิดไฟฉายนะครับ กดปิด อ๋อมันจะมี2 step กด1ครั้งมันจะเปิดกดครั้งที่2มันจะเป็นกระพริบให้นะครับ กดครั้งที่3มันจะปิดนะครับเห็นไหมครับ กรณีเรากดค้างดูนะครับ มันจะเป็นสเฟลนะครับปุ่มบนนี้เห็นไหมครับมีเสียงสเฟล มาดูปุ่มที่2กันปุ่มล่างสุดนะครับ เปิดแสงหน้าจอนะครับผมกดอีกครั้งหนึ่งปิดนะครับผมถ้าเรากดค้างดูนะครับ เป็นเสียงฉุกเฉินนะครับผมกดปิด ตัวนี้เป็นปุ่มคอนะครับผม ตัวนี้เป็นปุ่ม V ทับ M ครับผม ตัวนี้เป็นปุ่มเมนูนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูก่อนปุ่ม V ทับ M นะครับกดมันจะเป็นโหมดความถี่กับโหมดช่องนะครับอันนี้เป็นโหมดช่อง ถ้ากดอีกครั้งหนึ่งมันจะเป็นความถี่นะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มเมนูนะครับกดไป1ครั้งเราก็สามารถเลือกเมนูได้เลยตั้งค่าแสงตั้ง กำลังส่งตั้งเสียงปุ่มกด มีหลากหลายนะครับเมนู อันนี้เป็นปุ่มฟังก์ชันนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีดูฟังก์ชันฟังก์ชันเลขหนึ่งนะครับ ก็คือตั้งค่าสเฟลนะครับเป็นค่าภาครับนะครับผมอันนี้มันอยู่ที่ระดับ2 3ก็กด ปุ่มฟังก์ชัน1ครั้งเพื่อยืนยัน กดออกนะครับ แล้วก็ ฟังก์ชัน3นะครับ เป็นเลือกโหมดนะครับ เราจะเอาเป็นความถี่จะเอาเป็นทั้งความถี่หรือช่องจะเอาเป็นช่องนี่ครับได้หมดเลยนะครับผม เป็นปุ่มฟังก์ชันที่ 4 กดฟังก์ชันแล้ว 4 เป็นปุ่มกำลังส่งนะครับเห็นไหมครับ ถ้าเราเลือกกันไหนเราก็กดเมนูได้เลยเห็นไหมครับอันนี้ผมไม่เลือกนะครับผมกด คีย์ออก เสร็จแล้วปุ่มฟังก์ชัน 5 นะครับ เป็นปุ่มบวกนะครับผมออกอากาศด้วยเสียงนะครับตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ปุ่มฟังก์ชันแล้วก็เลข 6 นะครับเป็นตั้งโทนทั้งภาครับภาคส่งนะครับตัวนี้นะครับ โทนทั้งภาครับภาคส่งนะครับผม ปุ่มฟังก์ชัน 7 นะครับ เป็นโทนเฉพาะโทนภาครับนะครับผม โทนอนาล็อกภาครับนะครับ กดออกนะครับ ปุ่มฟังก์ชันแล้วก็ 8 นะครับ เป็นโทนภาคส่งนะครับเป็นโทนอนาล็อกภาคส่ง กดออก ปุ่มฟังก์ชันแล้วก็ 9 นะครับเป็นปุ่มสแกนนะครับผมเห็นไหมครับ กดออกนะครับ ปุ่มฟังก์ชันแล้วก็ปุ่มดอกจันนะครับเป็นปุ่มล็อกเครื่องนะครับล็อกปุ่มกดนะครับ วิธีปลดล็อกก็คือกดฟังก์ชันค้างไว้ เห็นไหมครับ แล้วก็ปุ่มฟังก์ชันเลข 0นะครับเป็นปุ่ม FM นะครับ Radio นะครับ เห็นไหมครับ วิธีกดนะครับกดชั่นแล้วก็เลข 0เหมือนเดิม เห็นไหมครับ อันนี้เป็นปุ่ม up down นะครับผมขึ้นลงนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นปุ่มช่องเสียบ สาย Small Talk หรือว่าหูฟังนะครับปุ่มนี้นะครับ เห็นไหมครับรูปทรงสวยงามนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการ ดูปุ่มต่างๆปุ่มใช้งานต่างๆของเครื่องเจ้า TCM นะครับผม ผมขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ